ก็สิมาอ่อมกบมาจ้า ใส่อ่อมกบ ใส่ใบผักไท ใส่ผักกะแยง บักเขือ แล้วก็ผักชีลาวจ้า ผักหลายๆ เน้นๆ ผักไปเลย แล้วก็หอมหัวแดงนะจ้า สิตำโขลก แล้วก็ใส่กับตะไคร้นำ แล้วก็มีบักพริก ลืมเอาตะไคร้ออกมา ถามมันติล่ะ นี่ค่ะ แกงอ่อมกบกันนะคะทุกคน ใส่ปลาร้านะคะ แล้วใส่ผักที่มันสุกยากลงไปก่อน ใส่มะเขือเปราะนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกพริก พวกตะไคร้ พวกหอมหัวแดงที่เรานี่เสร็จเราก็จะคั่วให้มันสุกนะคะ แห้งๆ นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป อันนี้คือใส่ชูรสปลาร้าลงไปแล้ว แล้วก็จะเหยาะน้ำปลานิดหน่อยนะคะ ก็เริ่มเดือด โอ๊ย อะไรเนาะ นี่นะคะก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะรอเดือด เดือดแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะ ชอบกินผักเยอะๆ เลยค่ะ ก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ มีผักรวมนะคะ ทุกอย่างหลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เราก็ใส่ผักเลย ผักเรายุบแล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปอีก แล้วก็จะคนจ้ะ ก็จะหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะทุกคน